ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ครับพี่ใหม่นะครับ พี ดี มิสแกรนด์จังหวัดสมุทรปราการปีนี้ครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับสปอนเซอร์หลักของเรานะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอยานะคะ แพทย์หญิงอภิริญาวิสุทธิรัตน์นะคะอ่าเป็นแพทย์เจ้าของคลินิก AWC Wellness Clinic ค่ะ วันนี้อ่าคืนนี้นะคะก็มีความยินดีมากที่ได้มาเป็นสปอนเซอร์หลักของการประกวด Miss Grand จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ใช่ครับ
พี่ใหม่
อ่าครับผมก็คุณหมอยาก็จะเป็นคนดูแลนะครับ ใครมงนะครับกับทางกองประกวดมิสแกรนด์สมุทรปราการนะครับ รับ voucher มูลค่า หนึ่งแสนบาทนะครับสำหรับการดูแลนะครับสำหรับในในในการที่เราจะไปสู่กองมิสแกรนด์ไทยแลนด์บอกได้เลยว่านะครับ ใครที่มงกับจังหวัดเรานะครับ คุณหมอยาของเรานะครับ ดูแลเป็นอย่างดีครับผม
แล้วทางคุณหมอยานี่อ่าทางแคลินิกมีบริการอะไรบ้างบอกถึงการบริการได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวในเรื่องของการบริการนะคะ ก็จะให้คุณชีพัฒน์เป็นคนพูดนะคะ
ครับ
สวัสดีครับทีทัศน์นวลขาวนะครับ เป็นผู้บริหารของ AWC Wellness Clinic ทางบริการของคลินิกก็จะมีเรื่องของดูแลด้านความงามนะครับ ก็คือมีฟิลเลอร์โบท็อกซ์แล้วก็เครื่องยกกระชับปรับรูปหน้าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีบริการด้านชะลอวัยดริปวิตามินผิวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็นั้นเป็นส่วนเพิ่ม แล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายครับ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท AWC Wellness Clinic ดอท คอม ได้ครับ แล้วก็มี
โอ
Facebook Fanpage ด้วยครับ
โอเคครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะโอเค
ขอภาพ insert วิดีโอหน่อยนะครับ
ครับ